สวัสดีทุกคน วันนี้เราได้มัชเมลโล่ธีมวันวาเลนไทน์มา ใกล้วาเลนไทน์แล้วว่าจะซื้อหัวใจไปให้ใคร หรือมีหัวใจให้ฟรี <laughs> นี่ดูดิ น่ารักมาก มัชเมลโล่นะ เอาไปเคลือบช็อกโกแลตน่าจะดีนะ นี่อันนี้เป็นเส้น อันนี้เป็นยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวต้องดู น่าจะเป็นไส้แค่แยมสตรอเบอรี่อะ นี่ อันนี้ให้แกะให้ดู แกะให้ดูเลย น่ารัก อันนี้กี่บาท ซื้อมาจากเซเว่น ขนมเซเว่นทั้งนั้น 10 บาทจ้า หุยน่ารักมากแม่ ดูดิ ชิมให้ดู สไตล์เดิมมัชเมลโล่ดึงดึง วางไว้วางไว้ก่อน ต่อไปต่อไป อันนี้ หน้าตาคล้ายคล้ายคล้ายหน้าปากลิ้นพันกัน หน้าตาคล้ายๆกันอายน่ารัก มีสามใจอะเนี่ยอันเนี้ย หลายแอบร้าย เหมือนเดิม ดี วางไว้นี้ต่อ เห็นไหม ต่อไปอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไส้แยมสตรอเบอรี่อ่ะ เป็นแท่งธรรมดา เฮ้ยจริงด้วย ทาดาม อันนี้อร่อยละลายในปากเลย มีกลิ่นนมๆด้วยอ่ะ อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด ปิ่นลอง ปิ่นลอง อันนี้หัวใจธรรมดาจ้ะ แกะไม่ออก เดี๋ยวก่อน ได้แล้ว ได้แล้ว แท้ เฮ้ย ติดอันนึง ให้ดู โอ้ย วางพื้นเลย วางโต๊ะ ได้แล้ว ใจใหญ่มาก ไม่มีไส้แต่เนี้ยอร่อย อันนุ่มๆ ดึงๆ หนุบๆ มารับใจไปสักดวงไหมจ๊ะ <laughs> อ่ะ ยายกินหัวใจหนึ่งดวง งาบ อร่อย อ่ะ ปิ่นกินหัวใจหนึ่งดวง งาบ <laughs> อร่อย